ร้านอาหารที่มีรถไฟ
อ๋อเหรอตรงไหนตรงไหนชื่ออะไรชื่ออะไร
เรียกว่าโชว์
ชื่ออะไรครัวนงใช่ไหม
อืม วันโนใช่
โอ้โหแล้วสั่งอะไรกันบ้างเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ
เอาต้มจืดอะไร อันนี้แม่ต้มจืด เยี่ยมฉ่าย
อ๋อ
อันนี้สั่งต้ม
เอาหวาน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 เลย อ่าหวานหวานอ่ะโกรธโกรธโกรธยังไงโกรธ โอ้โกรธอย่างนั้นเลย อ่า happy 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 ที่สุด โกรธโกรธ happy angry โกรธ angry happy ดีใจ เสียใจ so sad so sad ยังไง so sad โอ้เศร้าใจมากเศร้าใจมาก โอ้ร้องไห้ร้องไห้ มั่วอ่ะมั่วมั่วมั่วยังไงมั่วมั่ว ผม ผมครับ ยิ้มหวานนะ หนึ่งสองสาม เอาดิ
อันนี้ ท่าท่า ท่าเลื่อยไม้อ่ะ
เราไปเข้าไปไหนเราเราไปว่ากันครับ
ไป
เห็นเรือด้วยครับ
โอ้ยว่ายน้ำใช่ไหมโอ้โห ไป let's go
ไอ้กี้ ตู้ ตังอ่ะหกร้อยอ่ะ สวัสดีค่ะ ตู้ ตู้หกร้อยอ่ะ
ให้ไปเลย
ยังอ่ะ เมื่อกี้เมื่อตอนนั้นให้ ให้แค่ร้อยเดียวเอง
ให้แล้วให้แล้ว โอ้
ไหนบอกว่าไหนบอกว่า หกร้อยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ อ่าโอเค let's go โอ้โหนะฮะตอนนี้นะถึงวังนกแก้วกันแล้วครับผม ไปเลยครับไปเลยครับ โอเคครับ โอ้โหนี่ฮะ บึดเลยฮะ เร็วที่ นะฮะนี่น้อง สวัสดีครับ สมาชิกครับ อ่าเป็นไงบ้างครับ เอานะฮะ เซ็ก
จะได้ว่ายน้ำแน่
เดี๋ยวฝากหลานด้วยนะ เป็นไงบ้างครับวันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับเนี่ยวันนี้
สนุกแต่ว่าจะจมไหมเนี่ยถ้ามีไข่สองใบหนักๆสองใบ ไข่หนักสองใบ
สวัสดีครับ โอ้โหเนี่ยฮะ เป็นวิวที่เรียกได้ว่าซูโคยมากครับ มี หลาเสกก็มานะฮะเนี่ย เอาเป็นไงบ้างครับวันนี้
เหนื่อย เหนื่อยใจก็มึงเหลือเกิน
เป็นไงบ้างครับหนาวไหมครับ เอ้า
สวัสดีครับวันนี้เราก็ถึงที่แควกันแล้ว
แพอะไรที่นี่แพอะไรวังนกแก้ว
วานนกแก้วครับ
วังนกแก้วเมื่อก่อนคุณพ่อมานอนอยู่เนี่ยนอนอยู่หน้าหัวเรือเนี่ยคุณพ่อมานอนนอนข้างหน้า
ใช่ครับ
อ่ะเร็วๆเอาไงต่อ โอ้โหดูน้องเนี่ยยิ้มหวานกันยิ้มหวานยิ้ม ยิ้มหวานกัน ปั๊บ เอาที่พูดตรงไหนหน่อยที่
และแถมยังมีต้นไม้เยอะๆอยู่ข้างๆเราด้วย
โอ้เราเราเราชอบไหมครับ
ชอบดิ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
วานนกแก้ว
อ๋อ
วังนกแก้วจังหวัดอะไร
จังหวัดกาญจนบุรี
นี
ไม่ใช่นครส่วรรค์เหรอ นครสวรรค์ป่ะ
จับมือน้องไว้จับมือไว้ไว้เจน่าดูกล้องด้วยเจน่าเอ๊หน้าดูกล้องด้วย
แม่ ยังจะว่ายน้ำได้
ว่ายได้ไหมกลัวไหมกลัวไหม
ไม่
ไม่กลัวเพราะมันมีชูชีพโอเค
ชีพใหญ่ๆ
เอาเอาน้องว่ายน้ำได้ไหม
ไม่ได้น้องไม่สบายอ่ะ
น้องไม่สบาย
อ่าโอเค รู้เรื่องบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เป็นไงบ้างครับเป็นไง
เข้ามาแล้วก็ถ่าย
หูหลังไม่ดีโอ้โห เป็นไงบ้างครับวันนี้
สนุก
ดีไหมดีไหมชอบไหม
เขาเขาไม่ให้ลงแล้วเหรอ
อ้า วสวัสดีครับพี่เนอร์
ใครอ่ะ
อ้าวไม่มีใครเลยอัดกล้องเฉยๆ ถ่ายวิดีโอเฉยๆ
เขาก็ลงใกล้ๆได้ไหมอ่ะ
อ้าววันนี้แม่กับลูกเป็นไงบ้างคะเนี่ย
อากาศไหน แจ่มใสแจ่มเย็น
อะไรนะ
อากาศดี แจ่มใสอย่างเย็นมากเลย
โอ้เราเราชอบไหมครับเราชอบไหมชอบนะโอ้เป็นไงมั่งเปิดเปิดประสบการณ์ใหม่เป็นไงมั่ง
สนุก
สนุกมากไหมล่ะ โอ้โหดูฮะ ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี อ่ะแล้วไง
หากเธอ ทาง ว่าหลังหน่อยอยากขึ้นเรือ คุณแม่คุณแม่จองไว้ได้ไหม